หนุ่มไร่อ้อย Classic สวัสดีครับ กะพามาเบิ่งนะครับ ผลงานของการลงริปเปอร์มาร์กร่องนะครับ แบบลึกนะ แล้วก็ราดน้ำปลูก อันนี้ก็คือปลูกแล้วนะครับผม ก็เนี่ย อัตราการงอกของมันนะครับ นี่ครับ อัตราการงอกของเขา อันนี้ก็กำลังปลูกอีกแปลงนะครับ ราดน้ำถิ่มไว้หนึ่งคืนหนึ่งมื้อ หรือว่าครึ่งมื้อก็ได้นะครับ พอให้ความชื้นมันลงไป อันนี้มันก็จะเป็นร่องริปเปอร์ของเขานะครับ ที่เขาทำการมาร์ก อันนี้เลิกเติบนะครับ ของผมอยู่ที่น่าจะประมาณ 75 เซนนะครับ ขาหนึ่งนะครับ เป็นริปเปอร์สองขา เอามาเบิ่งความชื้นลึกขนาดไหนนี่ เห็นบ่นี่ คุณนะครับ อีกบักลึกนะ คือหัวหมูมันจะแทกดินออกนะครับ หัวหมูเครื่องปลูกของเราเนี่ยมันจะแทกดินออกนะครับ แล้วทางใต้ก็มีความชื้นนะ พอมีความชื้นเสร็จปุ๊บ ผานหัวหมูโตหลังเนี่ย ผานกลบเขาก็จิ ของผมดัดแปลงออกมาอีกนะครับ ผานกลบเขาจะทำหน้าที่กลบดินที่เป็นความชื้นเข้าไปนะครับ เห็นบ่ นี่ หัวหมูแทกออกปุ๊บ ผานชุดหลังกลบ เพราะว่าผมตัดแล้วต่อออกมาอีกนะครับ ต่อออกมาอีกนะ เบิ่งร่องความห่างของผม เป็นหยังคือต้องห่างนะครับ คือร่องห่างเนี่ย อัตราการแตกกอมันหลายนะครับ มันแตกกอแล้วมันให้อ้อย ก็เป็นเครื่องปลูกสร้างเองนะครับผม มันให้อ้อยอันลำใหญ่นะครับ ร่องชิดๆ กันนี่อ้อยมันจะบ่ค่อยลำใหญ่ปานใดนะครับ เบิ่งอัตราการแตกกอของเขานะ กำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังป่ง อันนั้นก็ทีมงานนะครับ เอาอ้อยมาส่ง พู้นเลย พู้นเลย คือเครื่องปลูกของผมตัวเดียวนะครับ สามารถปลูกมื้อหนึ่ง 6 ถึง 10 ไร่นะครับ โดยใช้คนแค่นี้นะ มีผมคนขับ แล้วก็ลูกน้องสองคน แล้วก็คนคีบแค่นี้นะครับ ใช้กันสี่คน สามารถปลูกหนึ่งวันนี่ 6 ถึง 10 ไร่นะ แบบจวดๆ เลย บอกเลยยังจวด เครื่องปลูกแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ปลูกไปแล้ว เห็นบ่ เขาก็จิผาน เขาจิทำหน้าที่กลบความชื้นเข้ามานะครับ เอาลงไปในอ้อยเขาอีกคือเก่า เอาอันนี้โกยไปให้เบิ่ง เบิ่งอ้อยก่อน นี่เห็นบ่นี่ โกยมาได้น้อยเดียวนี่ เห็นบ่นี่ ชื้นแล้ว เปียกแล้วนะครับ อัตราการเกิดนี่ บอกเลย จังได๋ก็เกิด นี่ฮอดอ้อยแล้วนะครับ ฮอด นี่เห็นบ่นี่ ดินเปียกๆ เลยนะครับ นี่ จังได๋มันก็ได้ความชื้นหลายนะครับ ดีกว่าที่เฮาจะ ปลูกไปนำราดไปนำก็ได้นะครับ แต่ว่าผมลองมาแล้วมันช้านะครับ มันก็ต้องถ่าน้ำถ่าหยัง แต่ของผมนี่คือราดไปสักสามร่องนะ สามร่องแล้วปลูกไปเลย บ่ต้องถ่าน้ำ ราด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 คราวเดียว คราวเดียว คราวเดียวแล้วนะครับผม แค่นี้แหละ ปลูกอ้อยของผมอะ จวดวะ <laughs> ใส่คนสี่คนนะครับ 6 ถึง 10 ไร่ต่อมื้อหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งแนวทางการปลูกอ้อยนะ ข้ามแล้งนะครับ หน้าแล้งเนี่ยนะครับ โดยบ่ต้องพึ่งพาฝน ใส่น้ำ ระบบน้ำนะครับผม กะสำหรับมื้อนี้ก็พามาชมนะครับ ว่ามันงอกแบบใดก็เบิ่งเอานะครับ อัตราการงอก การแตกกอ ส่วนไผมีหยังเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ ผมและทีมงานหนุ่มไร่อ้อย Classic ทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่านะครับผม คนเก่าแต่ว่าช่องใหม่ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ